ค่ะกราบสวัสดี FC ช่องสาระจับฉ่ายนะ ก่อนอื่นเลยใครเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางที่ดีของ SB และกดติดตามไว้นะคะ ก็ค่ำคืนนี้เราลงให้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครสนใจ เข้าห้อง VIP ก็มาได้เลยนะ 599 ตลอดชีพนะคะ หรือถ้าใครอยากจะเรียนคอร์ส 15 ช่องก็มาได้นะคะ ทุกคนนะคะ สอบถามได้เพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอย่างเร็วๆเร็วๆเลยนะคะ ก็คือลาวสามัคคีนะคะ VIP นะคะ ก็ดูตามภาพและลักษณะในการเขียนได้เลยนะคะ จะติดเบิ้ลซะหน่อยนะคะ นะคะตามนี้นะ ชุดงบน้อยนะคะ ถ้าใครนะคะมีงบน้อย แนะนำชุดนี้นะคะ ตามนี้ ชุดงบน้อยนะคะ ตัวนี้นะคะ อาจจะติดเบิ้ลนะคะ ทุกคนอาจจะติดเบิ้ลก็จิกเบิ้ลไว้ก็เป็นดีนะคะ ต่อมาลาวสตาร์ VIP ของวันที่ 16 นะคะ820เลข3ตัว อันนี้เลขชุดงบน้อยนะคะทุกคน ใครที่งบน้อยก็จัดไปนะคะ ต่อมาจะเป็นดาวนะคะ ดาวสตาร์ ชุดงบน้อย ตามนี้นะคะ ชุดงบน้อย นะคะ ตามนี้เลยนะจ๊ะ ชุดงบน้อยของทุกคนนะคะ ใครที่สนใจอยากจะเข้าห้อง VIP มาได้เลยนะ 599 ตลอดชีพนะคะทุกคน บอกได้เลยเข้าแล้วนะ ไม่ผิดหวังค่ะ ชุดงบน้อย ตามนี้นะคะ ชุดงบน้อยนะคะ ต่อมาดาวโจนส์ปกตินะคะ ลืมลบเลยดาวโจนส์ปกติ ของวันที่เมื่อวาน นะคะ ก็ค่ำคืนก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจเข้าห้อง VIP บอกได้เลยว่าสุดปังอลังการแน่นอนจ้านะคะ คลิปนี้นะคะขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ